ไม่ได้
สวัสดีครับพี่โดม โดมทองลูก
สวัสดีครับ
เจ้าพ่อโรงต้ม
ครับ
กลับเข้าค่ายซ้อมละ
ครับซ้อมมาซ้อมมาสองอาทิตย์แล้วครับ
หายไปไหนมาก่อนนะนี่
ก็ไปเรียนนายสิบมาครับ
อ๋อแล้วเป็นไง ตอนนี้เรียนจบละ
จบแล้วครับ
กลับมาต่อยมวยเหมือนเดิมกลับมากี่ไฟต์ละ
ครับ สามสองไฟครับ
สองไฟต์แพ้
แพ้ทั้งสองครับ
ไฟป่า
กับ
ล่าสุดแพ้
เพชรสยามครับ
เพชรสยาม
ครับ
มันเป็นยังไงร่างกายเนี่ย แฟนมวยเขาเป็นห่วงโดมทองมากเลยว่าไหวหรือเปล่าแบบแก่แล้วเหรออะไรเงี้ยเรา
กลับมาเลยครับ ร่างกายดีครับไฟนี้
ฮะ
ครับไฟแล้วก็ไม่หมดไม่อะไรครับ
ไม่ได้หมดแต่มันแพ้ยังไงลูกที่แล้วไปแล้ว
ก็แตกครับ
แตกเยอะไปหน่อยเนาะในตรงไหน
ใช่ อืม เนี่ยครับ
โอ้โหยังเป็นแผลอยู่เลยยังเป็นตะขาบอยู่เลย
ครับ ครับ
อืมอืมอืมก็กลับเข้าค่ายซ้อมแล้วเป็นไงร่างกายตอนนี้
กับเข้าค่ายซ้อมครับ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับแรงรอเร่งครับ
มี มีมีรายการหรือยัง
มีวันที่สิบเก้าครับ
เจอกับ
เจอกับเพชรสยามครับ
ตัวเดิมนะ
ครับ
อ๋อที่ไหนครับ
ที่ช่องเจ็ดสีครับ
โอ้นี่ต่อยช่องเจ็ดแล้วเว้ย
ครับ
เออเออไฟที่แล้วนี่ถ้าเกิดไม่แตกเนี่ยคิดว่ารูปเกมจะเป็นยังไง
ก็น่าชนะครับ
เนาะโอ้อาชีเท่าไหร่ไฟที่แล้ว
สามแสนได้
อาชีสามแสน
ครับ
โอ้เสียดายนะ
เสียดายครับ
ไฟที่แล้วเขาบอกเดินอีกหน่อยน่าจะผ่าน
ครับ
แต่ลูกพี่สั่งถอยเนาะเราก็ต้องถอยเนาะ
ครับใช่ครับ
เออแต่ไม่ได้หมดแรงไม่ได้ว่าร่างกายไม่ดีนะ
ก็ ไม่หมด ครับไฟต์แล้วไม่หมดเลยครับเริ่มกลับมาร่างกายครับ
เออเออเออ โอ้แต่จริงโดมทองก็ต่อยมานานแล้วนะปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่สิบห้าแล้ว
ยี่ห้าเป็นเจเพศละแต่ไม่โตไง
ครับ หมดแล้ว
เป็นเด็กดองไง
ครับ
จริงๆเราต่อยใครมาบ้างคมเพชรก็เคยต่อยเนาะ
คมเพชรมีคม
ตอนเด็กๆตอนรุ่นเล็กๆ
คมเพชรเด็กใกล้ครับแสนธนงครับ แล้วก็แพรพราว
อืมอืม แพรวพราวก็เคยต่อย
ชัยโยครับ
ชัยโยก็ต่อยเออมีแต่มวยดีๆทั้งนั้นเลยฟอร์มหลังๆนี่เป็นไงก่อนหน้านี้สองก่อนก่อนหน้าสองไฟหลังเนี่ย
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าสองไฟหลัง ชนะคมไผ่ครับ
ชนะคมไผ่
ที่ลุมพินีครับ
แล้วก็หายไปเลย
แล้วก็หายไปครับ แล้วก็ไปสอบนายสิบเลยครับ
เออไปเป็นไปเป็นนายสิบแล้วก็กลับมาสองไฟ
กลับมาสองไฟครับ
เอ่อเวทที่ดีที่สุดของเราเวทไหน
ก็ร้อยแปดครับร้อยแปดร้อยเก้า
ร้อยแปด ไฟนี้ต่อยเท่าไหร่
ร้อยสิบ
มันใหญ่ไปไหมอะ
เออ
ต่อยกลางวันนะ
ใช่ครับ มันก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> เอ้าไม่รู้ได้ไงต้องรู้ดิ
ก็อยากก็ ก็ ก็ก็มันต่อยได้ครับ
ยากตรงเดียวครับ
มันก็ต่อยต่อยได้ครับต่อยได้ร้อยสิบครับแต่ก็
ต่อยได้ อืม อืม
ถ้าดีก็อยากร้อยเก้าร้อยแปด
ร้อยเก้าค่อยๆลดลงไป
ครับ
อืมแต่ว่ายังไงขอแจ้งเกิดก่อนแล้วกันวันที่สิบเก้านี้เนาะ
ครับต้องแจ้งเกิดนะครับ
อ๋อ ยืนยันหน่อยว่าร่างกายเรายังไหวอยู่ยืนยันกับแฟนมวยหน่อย
ครับร่างกายครับฝากแฟนมวยครับ เชื่อใจได้
เออ
ผมร่างกายยังไหวอยู่ครับ
เออบางคนบอกแก่แล้วหมดสภาพยังไม่แก่เลยยี่สิบห้าเอง
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
แต่ว่าเอาเป็นว่าไฟนี้ขอแจ้งเกิดก่อนแล้วกัน
ครับภายในแจ้งเกิดแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย ไป